โอ้มาพ่อมาหาอีกแล้วครับพี่น้อง มาพ่อมาหาอีกแล้วนั่งก้มหน้าตูมูอยู่ <laughs> มาหาได้งานหรือยัง โอ้
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยงาน
ออกมาแต่เช้าได้งานกี่ตัวแล้วเนี่ย
งานไม่มีงานไม่มีเลยได้คู่เดียว
ได้คู่หนึ่ง
เออ
โอ้เดี๋ยวก็ได้เย็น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 โอ้วันนี้ออกมาแต่เช้านะเราอ่ะโอ้ ครับจากแม่นย่างเด่นพี่น้องเงงงงักงักอยู่บังเบิ้งครับเบิ้งเอาละเอาละใส่หมวกแล้ว <laughs> เห็นยังกับท่านเขาต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแล้วครับพี่น้อง เบิ้งเลยครับเบิ้งเบิ้งไปยังไงบ้านเนี่ยเอา เอานี่ครับ งงักงงักแล้วเอา มาหา <laughs> ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม <laughs> ออกมาแต่เช้าได้งานกี่ตัวแล้วเนี่ย
มีงานไม่มีเลยได้คู่เดียว
ได้คู่หนึ่ง
เออ
โอ้เดี๋ยวก็ได้เย็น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 โอ้วันนี้ออกมาแต่เช้านะเราอ่ะโอ้ หมาไปยืนรี่ยังกินอยู่นะ เอ้า หมาจริงๆด้วยหมามายืนแอบอะไรตรงนี้ โอ้ตายแล้วมายืนแอบกินอะไรตรงนี้ โอ้ หิวคักเนาะ